อยากเติมเกมต้องร้าน Junebiko Shop รับเติมเกมมือถือทุกเกมถูกกว่าเติมเอง เติมเร็ว บริการดี รีวิวแน่น ไม่โกง ไม่โยน ไม่คามุยแน่นอน เพราะจดทะเบียนเป็นบริษัทเชื่อถือได้ 100%ทักมาเลยที่ Facebook Junebiko Shop หรือ add ไลน์จูนบิโก
วิธีหาการ์ดมาเปิดตามล่าคิริยันเอ็มปาเป้ยูกิชาลิบายูกิกุนเด้ยูกิ หายังไงดูคลิปนี้จบมีคำตอบครับทุกคนสวัสดีครับทุกคนพบกับผมเช่นเคยนะครับ kaling วันนี้ก็มาอธิบายเกี่ยวกับกิจกรรมการตามล่าการ์ด Highlight การ์ดยูกิกันนะครับเพื่อนๆหลายคนอยากรู้นะครับว่าพี่หายังไงเล่นตรงไหนนะครับง่ายๆเลยครับสำหรับสัปดาห์นี้เพื่อนๆที่อยากจะมาเปิดนะมันจะมีทั้งหมด5ตัวเลยนะครับผมก็คือเปิดได้ทั้ง5ตัวกิจกรรมเล่นง่ายๆครับเราเข้ามาตรงนี้ครับตามลูกศรผมนะออกมาที่หน้า home ก่อนนะก็คือหน้าแรกของเกมเราหน้าหลักของเรานะครับแล้วก็เข้ามาตรงภารกิจนะครับเพื่อนๆนะครับเข้ามาปุ๊บแล้วเราก็เข้ามาตรงนี้นี่เห็นป่ะตรงนี้ยูกิเนี่ยเข้ามาปุ๊บมันก็จะเป็นหน้านี้ เงื่อนไขง่ายๆครับแค่เราไปคว้าชัยในแมตช์ event tour นะนี่5ครั้งเราจะได้ไปเปิด3ใบ5ครั้งได้เปิด3ใบพี่แล้วเล่นโหมดไหน event tour คลิกเข้าไปตรงคำว่า challenge ได้เลยครับ พอคลิกเข้าไปตรง challenge ปุ๊บ มันจะให้เข้าว่าเข้าร่วมเราก็คลิกเข้าร่วมไปเลยนะ ก็เล่นอะไรให้จบตามเงื่อนไขก็คือนะทำสำเร็จได้ด้วยการชนะแมตช์ตามจำนวนที่กำหนดก็คือเราชนะ5เกมเราชนะ5เกมเราจะได้3ใบตามจริงก็1เกม1ใบ3เกมอีก1ใบแล้วก็ถ้าครบ5เกมก็ได้3ใบนะครับและอีก2ใบเลยพี่2ใบคว้าชัยในแมตช์ vs AI ครับก็คือเราไปเล่นกับบอทนะครับ ทำสำเร็จโดยการชนะแมตช์นับแมตช์ vs AI ทั้งหมดยกเว้น เมื่อเล่นโหมดการแข่งขันอุ่นเครื่องและก็ ฝึกฝนฝีมือก็คือเราต้องไปเล่นกับ AI ก็คือ เล่นกับบอทโหมดปกติอะโหมด AI ก็คือโหมดนี้นะครับเข้ามาตรงแมตช์ตรงนี้นะปึ๊บ แล้วเราก็เข้ามาตรงอีเวนต์ครับนี่ปึ๊บ แล้วเราก็เข้ามานี่แหละโหมดนี้ปึ๊บ เนี่ยก็เป็น AI หมดเลยนะเราก็เล่นสักแมตช์ไหนแมตช์หนึ่งนะครับให้ชนะนะครับเราก็จะได้ไปเปิดการ์ดนะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเพื่อนๆก็น่าจะได้กันครบเดี๋ยวแนวทางการอัพจะลงให้หน้าช่องนะฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะสำหรับการหาวิธีการเปิดแพ็ค เอ็มปาเป้ยูกินะจ๊ะเพื่อนๆนะครับผม นี่ประมาณนี้นะครับผม